นี่มันมีเหตุการณ์เรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจเป็นอดีตกำนันตำบลบางรักน้อยกำลังจะขับรถเข้าปั๊มชื่อว่าพี่สุชาติ ปรากฏว่าถูกคนร้ายดักยิงเนี่ยนะฮะ เห็นบอก4นัดซ้อน เดี๋ยวดูภาพจากวงจรปิดก่อนเลย เป็นนาทีเสียงปืนทั้งหมด4นัดถูกไหม
ใช่ฮะช่วงประมาณ 2 ทุ่ม 2 นาทีได้ยินเสียงปืนดังขึ้น4นัดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเนี่ย จะมาฮะลักษณะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นรถเก๋งสีขาวขับผ่านตรงเส้นทางนี้ เดี๋ยวจะมีแป๊บหนึ่งฮะเบื้องต้นเองเนี่ยมันจะมีกล้องวงจรปิดก็คือเนี่ยมันจะได้ยินเสียงปืนก่อน นี่ฮะ คุณสุชาติมาแล้วก็คือมันไม่เห็นว่าใครเป็นคนยิงแต่มันได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเอามาคู่กับเสียงปืนแล้วหยุดภาพรถกำนันเอาไว้ฮะเพราะกำลังจะบอกว่าเอามาคู่กัน2จอประเด็นก็คือเป็นไปได้ไหมว่าจริงมันอาจจะยิงมั่วหรือเปล่าเพราะรถเนี่ยมันวิ่งกันเยอะมากเพียงแต่ว่ารถกำนันเนี่ยแกอยู่ริมถนนล่าสุดเนี่ยวันนี้เราไปเจอกับกำนันด้วยนะครับเดี๋ยวต้องดูสภาพรถกำนันหน่อยรอยกระสุนจริงจากรถกำนันครับเอาขึ้นจอเดี๋ยวนี้ครับเพราะอยากให้ดูว่ารอยยิงเนี่ยมันเข้าที่ไหนรอยยิงเข้าฝั่งไหนคนขับหรือเปล่า
ครับ เบื้องต้นเองเนี่ยกระสุนเนี่ยถูกยิง1รูก็คือว่าเบื้องต้นอยู่ที่ประตูทางด้านของคนขับฮะ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับเมื่อกี้ตอนรถกำนันวิ่งมาคนร้ายจะอยู่ฝั่งปั๊มน้ำมันหรือไม่เพราะกำนันจะเลี้ยวเข้าปั๊มพอดีล่าสุดวันนี้ทางผู้สื่อข่าวช่อง8ได้คุยกับกำนันนะครับกำนันสุชาติเองเนี่ยบอกว่ากระสุนเนี่ยตอนนั้นผมกำลังจะเลี้ยวเข้าปั๊มปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยเท่าที่ตรวจสอบรถประตูฝั่งคนขับมีรู1รูโชคดีคือกระสุนอยู่ในตำแหน่งต่ำเพราะหากสูงกว่าอีกนิดเดียวจะโดนลำตัวผมซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิง
นี่
แล้วก็ไม่ได้สังเกตด้วยยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากับใครไม่เคยขัดแย้งใครประเด็นการเมืองช่วงสิ้นปีนี้ตัวเองตั้งใจจะลงสมัครเป็นนายกอบต.บางรักน้อยก็มองว่าไม่น่าจะใช่สาเหตุในการถูกไล่ยิงเพราะผมเป็นคนพูดง่ายคุยง่ายหากใครมาบอกผมว่าไม่ต้องลงนะผมก็ไม่ลงไหนลองฟังเสียงกำนันสุชาติชี้แจงหน่อย
งานสวดศพอดีตผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตครับผม แล้วก็เดินทางกลับ ก็มีแบบทักทายกันธรรมดาแล้วก็มีคนถามว่าอ้าวกำนันเปลี่ยนรถมาเหรอธรรมดาผมใช้รถไม่ค่อยซ้ำรถนะเพราะว่า เราเปลี่ยนรถไปเขาก็ถามทักทายกันแหละในตามภาษาชาวบ้านเนี่ยว่าวันนี้งานเปลี่ยนรถมาเหรอ ก็ไม่มีอะไรผมก็ขับรถออกมา เขาไม่มีเจตนาอะไรหรอกพอดีบังเอิญมากกว่า น่าจะเป็นบังเอิญมากกว่าที่การทักทายกันแล้วมันช่วงเกิดตรงนี้ขึ้นครับเข้ามาเบสเสร็จแล้วก็ผมก็อยู่ในเลนที่3ที่เข้าถนนรัตนายเบสเสร็จแล้วผมก็ได้ยินเสียงปืน4นัด ตบตบมามันก็มาเข้ารถผมแหละ ผมว่าเอ้ารถโดนยิงนี่ผมก็เลยแถเข้าปั๊มไปเลย ครับผมแล้วก็มาดูที่รถก็โดนยิงจริงถ้ากระสุนที่เนี่ยมันต่ำแต่มันตรงกับตัวผมทุกอย่างแต่ถ้าหากว่ากระสุนเนี่ยสูงก็เข้าผมเข้าผมมัน
ก็น่าสนใจตรงที่ว่ามันยิงฝั่งคนขับเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแต่แสดงว่ามันต้องอยู่ข้างทางหรือเปล่าเพราะตอนรถกำนันมามีมอเตอร์ไซค์ประกบไหมฝั่งรถกำนัน
คือไม่เห็นนะเพราะรถค่อนข้างเยอะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าจะยิงมาก็คือมันต้องอยู่เลนนอกสิถ้ายืนอยู่ตรงฟุตบาทเนี่ยกระสุนมันต้องเข้าฝั่งซ้ายแต่มันดันเข้าฝั่งขวา
เดี๋ยวก่อนรถฝั่งกำนันคือฝั่งขวา
ฝั่งคนขับฮะอยู่ขวามือเนี่ยฮะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ต้องอยู่ด้านนอกเดี๋ยวต้องหยุดรถกำนันเอาไว้หน่อยตอนวงจรปิดอ่ะไม่ใช่เมื่อกี้กลับอยู่ตรงนี้ก็ได้
ต้องอยู่ด้านนอกจะยืนฟุตบาทไม่ได้ เนี่ย
นี่อ๋อมันจะต้องอยู่ฝั่งขวา
ต้อง
เอ๊ะแต่มัน กำนันมันก็ไม่มีมอเตอร์ไซค์ขับประกบใช่ไหม นี่ฮะหรือเดี๋ยวต้องไปไล่กล้องเพราะกำนันตอนขับรถอาจจะไม่ได้สังเกตก็ได้ล่าสุดมันจะมีหลังจากกำนันโดนยิงเสร็จแกเนี่ยออกมาจากงานศพแล้วแกก็มาโดนยิงพอแกโดนยิงเสร็จแกกลับไปบอกญาติ
ครับ ครับ ใช่คือแกเลี้ยวจริงๆแล้วแกไปดูรอยกระสุนก่อนเพราะแกได้ยินเสียงมันมีในปั๊มน้ำมันนะจะเห็นว่าตัวแกเองเนี่ย300
ในปั๊มเหรอ
เมตรหลังจากนั้นวงจรปิดก็จะเห็นว่าแกเลี้ยวเข้ามาในปั๊มแล้วก็จอดอยู่แต่ว่าแกก็ลงมาดูนะว่ารถแกถูกยิงหรือเปล่ายิงตรงไหนเนี่ยแกมาดูรอยกระสุนคนร้ายไม่ได้ขับตามเข้ามานะฮะคือก็ยังคิดว่าถ้าเกิดว่าตั้งใจจะมาฆ่าจริงๆอาจจะต้องตามเข้ามาในปั๊มหรือไม่ปรากฏว่าแกก็อยู่ในนี้สักพักหนึ่งพอดูเสร็จแกยังไม่แจ้งความทันทีก็ขี่รถคันเดิมเนี่ยแหละกลับไปที่บ้านพักก่อนต่อมาก็คือกล้องวงจรปิดแกก็ขับรถออกจากปั๊มแล้วเราก็ไปได้ภาพกล้องวงจรปิดที่บ้านอีกทีนึง
ใช่ใช่ แป๊บหนึ่งถ้าจะฆ่าก็อย่างที่บอกทำไมหรือในปั๊มมันกลัวมีวงจรปิดอันนี้ก็ไม่รู้นะเพราะตำรวจเขาคงตั้งเป้าเอาไว้อาจจะมีเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องการเมืองท้องถิ่นเนี่ยนะฮะเพราะแกจะลงนายกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นในปั๊มไม่ตามมาฆ่าอาจจะเป็นเพราะกลัวว่าในปั๊มมีแสงสว่างอย่างนั้นไหมขณะเดียวกันเนี่ยคือหรือยิงครั้งนี้คือยิงขู่แต่ ตัวอดีตกำนันก็บอกแล้วว่าบอกผมสิว่าไม่อยากให้ผมลง แสดงว่ากำนันต้องรู้ไหมว่ามีคนไม่อยากให้กำนันลงนี่ฮะเดี๋ยวก็คงให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติม